รู้สึกเหตุการณ์ต่างๆมันมันรู้พอสมควร ก็เลยแล้วหลวงตาก็หลวงตาก็เป็นคนสวดปฏิโมกข์ก็ใช้วิธีเนี้ยถามพระ ว่าผมมีวาสนาจะสวดได้ไหมท่านก็บอกให้เริ่มลงมือสวดเลย ก็ปรากฏว่าในห้าห้าเดือนหลวงตาก็สวดจบตอนอายุสี่สิบแล้วนะตาบวชอายุสี่สิบสวดจบแล้วก็วันพระนั้นพอดีก็ขึ้นธรรมาสน์เลย แล้วขึ้นธรรมาสน์ก็หลวงพ่อลงเป็นครั้งแรกที่หลวงตาสวดได้แล้วก็ ตั้งแต่วันนั้นก็สั่นมาโดยตลอด ใช่แล้วทีนี้มันมีอยู่วันหลังจากนั้นสักสองปี หลังจากบวชแล้วทั้งสองปีความอึดอัดในเรื่องไม่เห็นภาพไม่เห็นอะไรต่ออะไรเนี่ย ทับรบกวนหลวงตามากหลวงตาก็ตัดสินใจอย่างนี้เลยวันนั้นเวรหลวงตาสวดปฏิโมกข์ อ่า ก็ธรรมดาจะจัดที่นั่งหลวงพ่อไว้ข้างหลังธรรมาสน์พระ สวดพระเนี่ยจะนั่งบนปฏิโมกข์หลวงพ่อหรือพระทั้งวัดเนี่ยจะนั่งสูงต่ำต่ำกว่าปฏิโมกข์ทั้งนั้นถือว่าพระพุทธเจ้าสวดแทนแต่ตัวแทนพระพุทธเจ้าแต่ที่นั่งพระคุณพ่อเนี่ยจะยกสูงขึ้นมาจากลูกๆข้างหน้า ทีนี้ พอ ถึงเวลาจะสวดรอพ่ออยู่เสียงวิทยุเข้ามาว่าหลวงพ่อป่วยมาก ไม่ลงสวดปฏิโมกข์ให้สวดกันไปนะ หลวงตาก็โล่งใจโอ้โหวันนี้ไม่ต้องเครียดอะไรนะนะเสร็จแล้วแต่ก็ความสนหรืออยากจะพ้นความสงสัยอ่ะหลวงตาก็กราบก่อนจะขึ้นธรรมาสน์เนี่ยกราบ อาราธนาสมเด็จองค์ปฐมบอกเอาเอาศัพท์โง่ๆหลวงตาตอนนั้นนะหลวงพ่อองค์ปฐมครับ โปรดไปเรียกหลวงพ่อมาฟังปฏิโมกข์เลยแล้ว มาตอบ มาตอบคำถามโดยผมไม่ต้องถามด้วยอย่างเงี้ยนะว่าปฏิโมกข์ที่ผมทำอยู่เนี่ยไอ้มโนที่ผมทำอยู่เนี่ย ผิดทางไหมไปสอนคนอื่นจะทำให้เสียทางครูบาอาจารย์เสียมรรคเสียผลเนี่ยเขาออกนอกทางไปไหม ถ้าหากว่า สมควรว่าผมจะได้รับความเข้าใจอันนี้ขอให้สมเด็จพ่อองค์ปฐมไปตามหลวงพ่อฤาษีมาฟังปฏิโมกข์แล้วก็หลังจากสวดปฏิโมกข์เสร็จแล้วขอให้ตอบคำถามโดยผมไม่ต้องถามด้วย โอ้โหพอกราบลงไปพอกราบเงยขึ้นมาพอกราบพอจะขึ้นธรรมะเสียงวิทยุมาเลย หลวงพ่อออกจากห้องพักที่ริมน้ำเนี่ยนะท่านก็จะเลี้ยวรถไปเวลาป่วยเลี้ยวรถไปทางจุฬามณี ไปถึงจุฬามณีองค์ตากราบเสร็จเสียงวิทยุ ดังขึ้นมาว่า จัดที่นั่งหลวงพ่อด่วนในโบสถ์หลวงพ่อจะฟังปฏิโมกข์ โอ้โหหลวงตารู้แล้วหลวงตาซวยแล้วจะยังไงก็ตามมาเนื่องจากหลวงตาอธิษฐานจะฟลุกหรือจะอะไรยังไงก็ตามเพราะพ่อมาเพราะพ่อป่วยกำลังจะอ้วกทนไม่ไหวจะกลับไปอ้วกให้สบายใจแล้วจะต้องเอ่อกลับมาฟังปฏิโมกข์อีกทีนี้ พอรถมาจอดหน้าเนื้อหลวงตาขาดใจจะขาดใจตายแล้วล่ะนอกจากจัดธรรมาสน์เองแล้วกวาดวัดเองแล้วก็ต้องเป็นคนเปิดปิดประตู โบสถ์เวลาพระนั่งเต็มที่แล้วไม่ให้ใครเข้ามา ก็ไปล็อกประตูไว้ เจ้าจำเป็นจะต้องไปเปิดกลอนประตูรับหลวงพ่อ หลวงหลวงตาทำให้ดูงี้นะควรไม่ควรตัดต่อเอาเลยนะลูกนะอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดึงฟ้าต่ำนะลูกนะ เออพอทางฐานเข้ามาก็หันมาท่านหลวงตาที่ ยืนจับกรอยู่บอก เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ทำเนี้ยโอ้โหหลวงตาก็บอกเอากูแน่เลย <laughs> ทีนี้ท่านก็ไปนั่งตรงหน้าพระประธานอ้าวกราบพระกันก็กราบพระกันแล้วก็ท่านก็นั่งหลวงตาก็เข้าไปกราบเท้าท่านขออนุญาตสวดปฏิโมกข์เป็นทุกเป็นธรรมดาพระต้องกราบหลวงพ่ออย่างนี้แล้วเขาก็เอาธรรมาสน์มาตั้งขวางระหว่างหลวงพ่อกับหลวงตา พ่อก็เอาเลยกราบลองกราบธรรมาสน์อีกทีหนึ่งขอขึ้นไปนั่งพอกราบลงไปบอกสมเด็จพ่อองค์ปฐมครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ ขอให้สมเด็จพ่อองค์ปฐมเนี่ยนั่งอยู่บนหัวผมเหมือนมงกุฎสวมอยู่บนหัวผมเลยอย่าหลุดไปไหนนะครับผมตายแน่นึกไม่ออกแน่นะอธิษฐานอย่างนั้นใจมันก็อุ่นพอขึ้นไปนั่งในที่สูงอย่างนั้นปั๊บ ลืมนึกถึงหลวงพ่อเลย ลืมนึกถึงสงฆ์เลยนึกถึงแต่องค์ปฐมองค์เดียวแล้วบทปฏิโมกข์ ก็เลิกลงมือสวดธรรมดาสวดปฏิโมกข์เนี่ยสี่สิบนาทีถือว่าเก่งนะ หลวงตาจะอยู่ที่สี่สิบสอง สี่สิบสามบางครั้งท่านเหนื่อยก็จะสี่สิบห้าแต่วันนั้นน่ะ ให้เขาจับเวลาได้สามสิบเก้านาทีเราชัดเจนมากเราก็รู้เลยเป็นเรื่องของพระต่อพระท่านท่านทำงานกันทรงเคราะห์หลวงตาพอสวดเสร็จแล้วเหงื่อมันมันแห้งแล้วขณะสวดเหงื่อท่วมตัวเลย แล้วทีนี้ก็เอาธรรมาสน์ออกก็ได้กราบหลวงพ่อตรงหน้าหลวงพ่อบอกเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งอยู่นี่ วินัยทรเอ้ยท่านเรียกวินัยทรนะ เหนื่อยไหมวะบอกเหนื่อยครับแต่หายแล้วบอกเออเออพระสงฆ์คุยกันฟังทางนี้ วันนี้ผมป่วยมากรับแขกก็จะอ้วกอยู่ตลอดเวลาพอ หมดเวลาแขกจะมาฟังปฏิโมกข์ต่อเนี่ย ผมไม่ไหวเวียนหัวมันจะอ้วกออกมาที่ปากแล้วผมก็เลยบอกกับเขาว่าไม่ฟังปฏิโมกข์ให้สวดกันไปเดี๋ยวจะไปอ้วกแล้วจะนอน ก็ปรากฏว่าไปถึงเกือบถึงจุฬามณีสมเด็จองค์ปฐมเรียกผมกลับมาบอกให้ไปฟังปฏิโมกข์ให้ไปทำงานหน่อย โอ้โหหลวงตาฟังอย่างไรยิ่งตัวเองผิดมากผิดอย่าง จาบจ้วงเลยก็กราบขอเข้ามาแต่บอกเออจำไว้จำไว้ พอเห็นเห็นคุณตั้งนะโมนะผมก็จะอ้วกคำแรกอยู่นะ เพราะผมก็จะบอกต้องถอนจิตร้อยเปอร์เซ็นต์ไปที่องค์ปฐมแล้ว ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ ถ้าก็เลยถอนจิตออกไปผมก็เลยถอนจิตออกไปจะไปขึ้นไปที่ วิหารองค์ปฐมแต่วันนี้ท่านนั่งอยู่บนหัวคุณ ผมก็กราบบนหัวคุณนั่นแหละ เออจำไว้นะ สำหรับตัวผมเองเนี่ยนี่เป็นคำหลวงพ่อฤาษีนะสำหรับตัวผมเองถ้าบอกส่งทั้งบทนะใครจะจำได้ไม่ได้เรื่องของใครแต่ของตาเนี่ยจำเข้ากระดูกดำเลย จำไว้นะเพราะนะเรื่องมโนเมธิเนี่ยทำให้มันง่ายๆให้คล่องแคล่ว อย่างผมเนี่ยจะบอกความจริงให้ฟัง ที่ผมบอกว่าใช้คำว่าขึ้นนิพพานเนี่ย เพราะผมอยากให้นักเรียนและพวกสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยเข้าใจว่ามันต้องละจากที่หนึ่งแล้วขึ้นไปอีกที่หนึ่งแต่กับผมเนี่ยพระพุทธเจ้ากับนิพพานอยู่กับผมตลอดเวลาผมไม่เคยใช้คำว่าขึ้นแต่ใจผมเองผมกำหนดจิตก็ถึงเลยนะอย่าเห็นว่าท่านนึกว่าท่านยิ้มก็ยิ้มเลยมันชื่นใจเราเราไม่ได้หลอกตัวเองใครก็มาหลอกเราไม่ได้ อย่างนั้น แล้วทีนี้ท่านก็บอกเออจำไว้นะอย่างผมเห็นเสาต้นเนี้ยอยู่เนี่ย ถ้าคิดว่าสมเด็จองค์ปฐมยืนอยู่ตรงนั้นผมก็นึกกราบตรงเสาไม่ได้ขึ้นไปกราบในที่สูงพระพุทธเจ้าอยู่ไหนสูงที่สุดสำหรับผมเสมออยู่ในนิพพานเสมอเออจำไว้นะเรื่องง่ายๆอย่าทำให้มันเป็นเรื่องยากนั่นแหละแล้วท่านก็ ลุกขึ้นอ่าออกออกไปก็กราบกันแล้วหันมามองหลวงตาทำนองว่าเออทำนองว่าเออวันนี้มึงรอดตัว <laughs> อะไรเงี้ยนะแต่ไม่ได้พูดนะหลวงตาก็บอกโอ้เก้าหม่อมฉันเก้ากับผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว มันใช้ได้ไม่ได้ด้วยวาสนาด้วยความกิเลสด้วยความอยากด้วยความสมปรารถนาโดยอนุญาตก็ตามมันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับลูกศิษย์ที่จะไปนึกถึงครูบาอาจารย์ให้จงมาฟังนะท่านประกาศว่าป่วยแล้วไปใช้องค์ปฐมไปตามอีกทอดหนึ่งแล้วนี่โทษมันหนักหลายแล้วก็หัวขาดหลายเจ็ดร้อยครั้งอ่ะนะแต่นั้นก็เป็นบทเรียนทำให้หลวงตาบอกว่า ถ้าหากเราจะทำงานสงเคราะห์ตัวเองในเรียนกรรมฐานสั่งสอนผู้อื่นตอบคำถามผู้อื่นหลวงตาจะทำง่ายๆ เพราะจะยึดคำว่าเรื่องยากๆเรื่องยากๆเรื่องง่ายๆอย่าทำให้เป็นเรื่องยากบุญของเราแท้ๆพระพุทธเจ้าของเราแท้ๆว่าพระนิพพานที่เราปรารถนาแท้ๆเมื่อกำหนดจิตต้องถึงเลย เออไม่ต้องผ่านขั้นตอนอะไรมากแต่สำหรับเออท่านที่ทหารมาจากพระคนที่เห็นภาพชัดเจนก็โมทนานะเป็นการส่งเสริมที่ท่านจะช่วยแนะนำประชาชนข้างหลังให้มั่นใจในคุณพระพุทธธรรมในคุณพระนิพพานในความเป็นทิพย์มากขึ้นก็โมทนาทุกคนแต่ว่าถ้าทำให้มันง่ายๆได้ก็ทำเสีย เออหลวงตาก็โอ้โหวันนั้นเป็นไข้เลยอ่ะนอนอ่ะ <laughs> ขอเข้ามาเอาเอาแค่นี้เลย